ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆคลิปนี้มาดู ชุด3ตัวบนเรานั้นพะนะ ชุดสรุป3ตัวบนที่ผมหาได้ สูตรที่ ทั้งหมดเลยนั้นเพื่อนนะ เด่น10หน่วย เด่น10หน่วย หลัก10หลัก10ผมหาได้ชุดเดียวตัวเดียวนั้นเพื่อนนะไม่ได้ใช่ชุดเดียวตัวเดียวผมหาได้หลัก10ตัวเดียว ผมหาหลัก10ได้ตัวเดียว หลักหน่วย ผมก็หาได้ตัวเดียว เดี๋ยวทีนี้มาจับใส่ หลักร้อยมาจับใส่หลักร้อยเมื่อมาจับใส่หลักร้อยแล้วหลักร้อยผมก็ได้ตัวเดียว ก็ ผมก็ เอายกล็อก2ตัวบนที่ ล็อก2ตัวบนล็อก3ตัวบนนั้นเพื่อนนะยกมาทั้งหมดเลย ก็ แค่ไม่กี่ชุดนั้นเพื่อนนะ1 2 3 4 4 2 8นั้นเพื่อนนะ8ชุด เอาหลักร้อยตัวเดียวมาตัดเหลือชุดเดียว คลิปนี้เอาเป็นชุด3ตัวบนไปเลยนะเพื่อนนะแต่ก็ หลักร้อยตัวเดียว เพื่อนก็ โทรมาถามนั่นเพื่อนนะ ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนกับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมเอาเด่น 10 หน่วย บนสูตรนี้มาให้เพื่อนดูแล้วก็สรุปไปเลยนะเพื่อนนะ ว่าผมจะยกมาหลายๆสูตรอย่างเงี้ย ไม่พอแล้วเพื่อน ตั้งแต่ผมสรุปล่างไปแค่ให้เพื่อนดูแค่ สูตรเข้ายาวๆของผมให้เพื่อนดูแค่ งวดสุดท้าย กว่าจะอธิบายเสร็จก็ยังยาว ยาวไปตั้ง10 กว่า นาทีนั่นเพื่อนนะ คลิปนี้ สูตรนี้เพื่อนก็ดูไปแล้วผมก็เลยเอามาให้เพื่อนดูไป ปรับขึ้นมาแล้วก็ดูเลข นี่เลยนะเพื่อนนะ อันนี้เพื่อนดูไปแล้ว เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะเพื่อนนะ อันนี้ดูไปแล้ว ถ่ายไปแล้วเนี่ยถ่ายไปแล้วคลิปเด่น ล่างนั้นเพื่อนนะคลิปเด่นล่าง นี่ถ่ายไปแล้วผมก็เลยหาตรงนี้มาให้เพื่อนดู หลักสิบผมหาได้ตัวเดียวหลักหน่วยอันนี้คือเด่นบนล่างแล้วก็ไปชนหลักหน่วย ไปชนหลักหน่วย แล้วก็เข้าแต้ม สองตัวบน เข้าแต้มสองตัวบน ผมไม่จับหลายชุดนะเพื่อนผมจับชุดเดียวนะเพื่อนสองตัวบน ผมจับชุดเดียว ผมถ่ายเห็นเพื่อนไปแล้วนี่ แล้วก็ ผมก็เลยเปิดมาวางให้เพื่อนดู เด่นล่างสูตรนี้เข้ามายาว เด่นล่างสองสูตรเนี่ยเข้ามายาว อยู่ในนี้ อยู่ในสองสูตรเนี่ยมันมีหลักสิบด้วย หลักสิบผมหาได้ตัวเดียว 60ผมหาได้ตัวเดียว มาดูนี่เลยเพื่อนดู ลืมเขียนแต้ม3ตัวบน เพื่อนดูเลยนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวจะช้าเวลาไป เลขล่างก็ใบเดียวนี้แหละเลขบนก็ใบเดียวผมเขียนเลขบนเลขล่างใส่ข้างบนแล้ว อันนี้ผมเขียนเลข บนใส่ข้างล่าง มันเต็มหน้าจะได้ทิ้งไปนั่นเพื่อนนะ เด่น10หน่วยมาชนกับหลักสิบหลักสิบผมหาได้ตัวเดียว หลักสิบผมหาได้ตัวเดียว ผมพิมพ์ให้ตอนแรกผมได้หลักสิบสองตัว ตอนแรกผมได้หลักสิบสองตัว ผมได้เลขสี่เป็นตัวรองนั่นเพื่อนนะ ผมได้เลขสี่เป็นตัวรอง หลักสิบผมได้ตัวเดียว อีกสูตรหนึ่งผมไม่มีเลขสี่ แล้วเลขสี่นี่ก็ ไม่น่าเล่น ผมก็เลยจับแค่ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะชุดเดียวสองตัวบน สองตัวบนผมจับชุดเดียว สองตัวบนผมจับชุดเดียว เด่น10หน่วยไปชนกับหลักหน่วย หลักสิบผมหาหลายสูตรได้ตัวเดียวแล้วก็เข้าเลขเด่น เข้าเลขเด่น ตัวนี้ก็ เลข2นี่ก็ไปเข้าเลขเด่น เข้าเลขเด่น2ตัวมาตัว เข้าเลขเด่น2ตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาเลขเด่น2ตัวมาตัวได้3กับ8เข้ามาทั้งคู่ เข้ามาทั้งคู่3กับ8งวดนี้เลขเด่นผมหาได้เลข6กับเลข2 2ตัว แล้วก็ หลักร้อยผมหาได้ตัวเดียว งวดนี้ผมได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ3ตัวบนได้ชุดเดียว ได้ชุดเดียวลองดูนั้นเพื่อนนะผมก็ถ่าย2ตัวบนให้เพื่อนไปแล้วเฉพาะอันนี้ผมก็เลยไปเอาล็อก2ตัวบนมาให้เพื่อนไปเลย ล็อก3ตัวบนที่เป็นหลักร้อย ถ้า2ตัวบนชุดนี้หลักร้อยก็จะเป็นชุดนี้ทั้งหมดเลย คือผมเอาล็อกนี้ทำมาทั้งหมดแล้วที่หลักร้อยผมมีตัวเดียวแค่นั้นอยู่นี่นั้นเพื่อนนะ ผมหาได้แค่นี้ ผมไม่ได้ เอาสูตรมาถ่ายให้เพื่อนเยอะๆถ้าสูตรมาถ่ายเยอะ มันไม่พอหรอกเวลาเพื่อน ผมทำไม่ความจริง อ่ะ ถ้ากับว่า2ตัวบนผมได้ชุดเดียวหลักร้อย ผมเอาล็อก3ตัวบน ถ้า2ตัวบน62เลข9 62เลข8 62เลข7 62เลข6หลักร้อยที่จะเป็นหลักร้อยได้62เลข4 62เลข2 62เลข3 62เลข1อ่ะ ผมเหลือหลักร้อยตัวเดียวนั่นเพื่อนนะ คนไหนอยากได้ชุดเดียวก็โทรมาถาม เราคงไม่ถ่ายให้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ8ชุดนี่ก็ถือว่า น้อยมากแล้วเพื่อน ตอนผู้จัดการประมูลผมประมูล งานอยู่สายโคราชผู้จัดการเขาไปซื้อมา20ชุดนั้นเพื่อนนะ2ตัวบนล่าง2ตัวบนล่างเขาซื้อมาล้านหนึ่งนั้นเพื่อนนะ นี่ผมทำ3ตัวบน8ชุด2ตัวล่างผมชุดเดียว ผมหาได้ชุดเดียวเข้าเลขเด่น เข้าล็อก เข้าเลขเด่นกับเข้าล็อก หมดทุกอย่างเข้าหลักร้อยตัวเดียว เมื่อได้หลักร้อยตัวเดียวแล้วเราก็เอามาดูมันก็ได้แค่นั้นแล้วก็แต้ม3ตัวบน วันนี้ผม ไปชนกับแต้ม3ตัวบนผมเหลือชุดเดียวนั้นเพื่อนนะเหลือชุดเดียวเอาหลักร้อย มาดูแล้ว ผมเหลือ3ตัวบนชุดเดียวอ่ะผมถ่ายเห็นเพื่อนไป8ชุด ก็ เพื่อนว่าหลักร้อยจะเป็นตัวไหน แต่ว่า2ตัวบนผมได้แค่นี้แหละได้ชุดเดียวได้ชุดเดียว ได้ชุดเดียว2ตัวบน ผมไม่มีตัวรองนั้นเพื่อนนะสำหรับเลขบนผมมั่นใจว่าผมได้2ตัวบนมาตั้งนานแล้ว2ตัวบน ชุดเดียว2ตัวบนผมชุดเดียว แล้วก็เอาไปใส่หลักร้อย ที่เป็นล็อกของหลักร้อยนั้นเพื่อนนะล็อกของ2ตัวล่างเนี่ย2ตัวบนเนี่ย ถ้า2ตัวบน2 6แต้ม8ก็ หลักร้อยจะเป็นกลุ่มนี้เพื่อนชอบหลักร้อยตัวไหนเอาไป นี่แค่8ชุด นี่แค่8ชุด วิทยาการสายโคราชเขาเอามาบนล่าง21ชุด22ชุด บนล่างรวมแล้ว40กว่าชุด อันนี้ของผมชุดเดียว ชุดเดียว2ตัวบนผมชุดเดียว2ตัวล่างผมก็ชุดเดียวแล้วก็มีตัวกันให้ชุดหนึ่งแล้วก็ ตัวทอดแหอีกชุดหนึ่ง เข้าตามเลขเด่นแค่นั้นเพื่อนๆ เข้าตามเลขเด่นผมเอาตามเลขเด่น แต้มล่างผมก็ให้เพื่อนไปแล้ว คลิปที่สรุปล่าง เหลือแต้มเดียวเด่นๆ คลิปนี้ก็สรุป3ตัวบนได้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะได้ชุดเดียว2ตัวบนได้ชุดเดียว3ตัวบนได้8ชุดแต่ผมได้ชุดเดียวผมให้สมาชิกไปชุดเดียว คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน10 นาที แล้วกับว่า เลขเด่น ไปติด หลักหน่วยเราไปติดล็อกสำเร็จอีก ติดล็อกสำเร็จติดสูตรสำเร็จอีกนะเพื่อนนะ อันนี้ก็ติดสูตรสำเร็จอีก เลข6 6กับ2บวก6กับ2บวกกันเป็น8ไปบวกหลักร้อยเข้าแต้มพอดีนะเพื่อนนะ เข้าแต้มพอดี ไหนจะ สำนักเรานะจะสำนักอื่นแต้ม3ตำบลลงตัว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม ลองดูนั่นเพื่อนนะ2ตัวบนผมชุดเดียวนั้นเพื่อนนะแล้วก็3ตัวบนผมอยู่ในกลุ่มนี้ใน8ตัวชุดเดียว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ